บ้านน้ำเชี่ยวจัดเที่ยวมารักตราดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีชีวิตประมงพื้นบ้านครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่หนึ่งกันยายนที่ศาลาอเนกประสงค์กลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบนางสุรัตนาภูมิมโนชประธานกลุ่มท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวและคณะให้การต้อนรับคณะท่องเที่ยวในโครงการมารักตราดจำนวนห้าสิบคนที่เดินทางมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติและพักค้างคืนแบบโฮมสเตย์ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนที่บ้านน้ำเชี่ยว ทั้งนี้เนื่องจากจังหวัดตราดได้กำหนดวิสัยทัศน์เป้าหมายให้จังหวัดตราดเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในระดับภูมิภาคและสู่ระดับนานาชาติในอนาคต โดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาที่จะทำให้จังหวัดตราดเป็นสวรรค์แห่งการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีและการก้าวไปสู่ World Class Destination ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดตราดให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น กิจกรรมที่รวมเอาอาสาสมัครมีจิตอาสามาร่วมกับกิจกรรมมารักตราดเป็นกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ณบ้านน้ำเชี่ยวที่เชื่อมโยงให้อาสาสมัครและคนในพื้นที่ได้มีกระบวนการที่จะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิด ผ่านทางกิจกรรมต่างๆที่ได้ออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ประสบการณ์ที่ทุกฝ่ายได้รับกลับไปและถ่ายทอดต่อกับประสบการณ์ดีๆที่ได้รับจากกิจกรรมมารักตราด โดยกิจกรรมวันนี้เป็นการพานักท่องเที่ยวร่องเรือประมงขนาดเล็กชมป่าชายเลนชมความสวยงามอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนและทดลองจับหอยปากเป็ดที่มีอยู่ชุกชุมในลำคลองน้ำเชี่ยวร่วมปลูกป่าชายเลนสร้างสรรค์สาธิตการทำงอบสาธิตการทำขนมตังเมกรอบซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนอีกด้วยครับ
และในโครงการนี้มีการพักที่นี่ไหมครับ
มีค่ะของเราอ่ะน้องๆได้มาพักทั้งหมดในวันนี้คือห้าสิบคน เราก็ได้มีการแบ่งบ้านให้น้องๆนอนนะคะเพราะของเราอ่ะมีทั้งหมดอ่ะยี่สิบหลัง เรามีโฮมสเตย์ที่รองรับได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะ
แล้วเรื่องของกิจกรรมนอกเหนือจากไปงมหอยพกเป็ดแล้วเราทำอะไรบ้าง
อ๋อวันนี้นะคะเราก็จะมีให้น้องๆอ่ะได้มาแลกเปลี่ยนคุยกันในตอนเย็นแล้วก็เราจะมีการสารงอบสาธิตงอบใบจากซึ่งมีจากซึ่งเห็นเนี่ยเยอะแยะมากมายก็เวลานั้นเท่ากับว่าเราได้ช่วยคนสูงอายุให้มีงานทำแล้วก็ให้น้องๆได้มานั่งเรียนรู้ว่าวิธีการเย็บการทำเนี่ยมันมันลำบากหรือมันเป็นยังไงแล้วเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำตังเมกรอบ อ่าที่อันนี้เป็นของบ้านน้ำเชี่ยวซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมีมานานแล้วและให้น้องๆเดี๋ยวได้เรียนรู้ด้วยค่ะ